ตอนนี้นะครับอาจารย์อยู่ที่เตี๋ยวเรือ
สี่พระยา
ก๋วยเตี๋ยวเรือสี่พระยาอยู่ที่ไหนครับ
จังหวัดพัทลุง
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อย
อร่อยมากๆนะครับท่านไหนที่มาจังหวัดพัทลุงนะครับอย่าลืมมาแวะทานก๋วยเตี๋ยวเรือสี่พระยานะครับที่จังหวัดพัทลุงนะครับตรงนี้อยู่ในเส้นอะไรครับถนนเส้น
ถนนชัยบุรีอะค่ะ
ถนนเส้นชัยบุรีนะครับใกล้ๆกับสี่แยกจ้องโกนะครับก็อยู่ที่เส้นยูเทิร์นถนนเขาวังเนียงนะครับทางไปโคบอนนะครับบรรยากาศของร้านนะครับวันนี้อบอุ่นนะครับเพราะว่ามีหลายคนที่มานะครับรสชาติอาหารเนี่ยอร่อยมากไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับมีหมูสเต็กลูกชิ้นปิ้งด้วยนะครับต้องมาลองชิมดูนะครับรสเด็ดนะครับต้องชิมก่อนปรุงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั่วทั้งโลกาทาที่ชมพุทธมังสายะมหาชมพุทโธภควาปันนะมีนะมือเมื่อลั่นพุทธดังสนันวันไว้ทั่วทั้งโลกาทาที่ชมพุทธมังสายะมหาชมพุทโธภควาปันนะมี ขอให้รวยมาสัจจันรวยกันใช้รวยวันนี้รวยพรุ่งนี้รวยคืนนี้ ตามหลักฮวงจุ้ยนะครับอาจารย์ก่อนหน้านี้ก็คือได้มาจัดปรับฮวงจุ้ยณสถานที่แห่งนี้เป็นบ้านก่อนแล้วก็ได้ขยับขยายธุรกิจนะครับในการเปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสี่พระยาซึ่งหลักฮวงจุ้ยตรงนี้เป็นตำแหน่งรับทรัพย์รับเงินรับทองนะครับอาจารย์ก็ได้เสริมแนะนำปรับเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้รับทรัพย์ดียิ่งขึ้นนะครับหลังจากนี้ไปถ้าได้ตามตามที่อาจารย์แนะนำไว้นะครับก็จะทำให้มีลูกค้าเข้ามาเยอะยิ่งขึ้นตอนนี้ลูกค้าก็เยอะนะครับแต่เยอะกว่าเดิมแล้วก็สามารถขยับขยายธุรกิจได้อีกครับ
ช่องทางที่จะมาร้านนะคะก็มีหลายช่องทางนะคะมีการสั่งอาหารก็มี ไลน์ แมน นะคะตอนนี้ถ้ามาไม่ถูกยังไงก็ดูเข้าไปใน Google ได้นะคะเตี๋ยวเรือสี่พระยาแล้วก็มีเบอร์โทรด้วยนะคะศูนย์หกห้าสี่หนึ่งเก้าสามหกสองสี่นะคะ
ทุกวันเสาร์นะครับจะมีขนมหวานขนมลอดช่องนะครับทานฟรีนะครับอาจารย์ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่
ค่ะ
อยู่สถานที่แห่งนี้ทั้งท่านที่ขายก๋วยเตี๋ยวเรือสี่พระยาและคนที่มาทานนะครับ อาจารย์ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงดังปังรวยรวยมหัศจรรย์รวยตันใช้รวยวันนี้รวยพรุ่งนี้รวยคืนนี้รวยกันทุกท่านครับสวัสดีครับ เฮงดังปังรวยรวยพันล้านหมื่นล้านแสนล้านล้านล้านรวยให้เข็ดถ้ายังไม่เข็ดก็อย่าเพิ่งเลิกรวยหลวงเตี่ยบอกไว้ สวัสดีครับ วันนี้นะครับอาจารย์ก็ได้รับเกียรติรับเชิญมาจัดปรับฮวงจุ้ยนะครับตามหลักฮวงจุ้ยและทางโลกวิญญาณนะครับ ในสถานที่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะทำเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสี่พระยาสาขาที่สองของพัทลุงนะครับ ก็ได้แนะนำในตำแหน่งต่างๆไว้เมื่อจัดตามที่อาจารย์แนะนำนะครับก็จะทำให้เฮงดังปังรวยนะครับในตำแหน่งนี้นะครับก็ถือว่าอยู่แล้วทำมาค้าขึ้นร่ำรวยเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีครับ ส่วนสาขาที่สองนะครับอยู่ที่นี่เลย ตรงปั๊มปตท ของสหกรณ์พนมวังนะครับ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ ก็คือช่วงเดือนธันวานะครับก็จะเปิดสาขาสองในที่ตรงนี้เลยนะครับ เฮงดังปังรวยรวยพันล้านหมื่นล้านแสนล้านล้านล้านรวยให้เข็ดถ้ายังไม่เข็ดก็อย่าเพิ่งเลิกรวยหลวงเตี่ยบอกไว้